อืม
คือมาถอดแว่น
เอา
เฮ้ยคุณเอาไปเป็นสไตล์นะ
ทุกคนทุกคนนี่ทุกคน
คุณเป็นอะไร เอ้า คนไปไหนหมด
เอ้ย
โอ้โหเสื้อ ถือแบนแท้
อย่าง
คือเสื้อ
คือคือได้อย่าง
ถือแบน
สีไปใส่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาเข้ามา
แม่ครับอยู่ห้องนี้ครับ
โอ้พี่แปงสวัสดีครับอันนี้คือพี่แปงนะครับผม พี่ชายสุดหล่อของเรา เฮ้ยไปถึงแบน
เอาเลยครับเอาเลยครับรู้สึกแบน
เอานุกนุกวันวันนี้นุกอยู่นุกนอนกันไป
ว้าว
ฮะ
นุกนุกนอนกันไป
บอกไปได้มึงเด้อ
อ๋อไม่ใช่ครับ
บอกไปได้มึงเด้อ
มันเพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้ครับ
นี่วันนี้เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันเดี๋ยว
อ่า
อ๋อมีอะไรครับ
โดนแกล้งแน่
เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวสักครู่สักครู่เดี๋ยวพี่แปงจะมากวน
แล้ว แล้วก็ไม่ไม่ไม่บอกไม่บ่งไม่บอกน้องสักคำนะเวลาจะทำอะไร
ไม่บอกเลยยังไม่บอกผมรู้แต่กับอ่ารู้สองคนกับพี่ป๊อป
พี่ป๊อป
แล้ว ทำไมพี่ป๊อปพี่ป๊อปได้เกิดอะไรยัง
ยังครับ
ยังครับ
ยังเนาะเมื่อเช้าไปซื้ออุปกรณ์มาโอ้โห สนุกแน่วันนี้สนุกแน่
ผมเห็นอยู่ใน TikTok ครับที่มันใส่อยู่
โอ้
เอาเหรอ
อ๋อ ไปเปิดในเบิ่งอยู่อีหยังอีหยังเหรอ
ไม่ไม่อันนั้นไม่อันนั้นไม่ใช่สับขาหลอกอันนั้นอันนั้นไอ้ที่นุกเล่นเนี่ยไม่มีไม่มีใน
ไม่มี
ของพี่ เดี๋ยวเด่นเด็ดกว่านี้อีก
มีเด็กกว่านี้
มีเด็ดมีเด็ดนะครับโอ้โห
ตอนนี้ตอนตอนนี้ยอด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 คนเบิ่งนะครับประมาณสองหมื่น
โอ้โห
ทำไมเราต้องยิ้ม ครับก็นุกก็อยู่ห้องกับพี่โอบนะครับแต่ว่านุกนุกก็มามานุกคิดถึงแฟน นุกก็เลยมาหาเขา
ชีวิตไม่ใช่นะครับโอ้
ก็จะมานั่งใต้แสงเทียนหน่อย
อะไรนะ
แต่เสีย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเพราะเฮ้ยลืมลืมขึ้นมา
เอาอย่างนี้ครับ ลงไปเอาพ็อปให้น้องเลือกดีกว่า
อะไรครับ
พ็อปก็คืออุปกรณ์ในการเซอร์ไพรส์
เดี๋ยว
อ่า
ทีม
เออ
อ่าเดี๋ยวมาให้เลือกว่าจะมีอะไรมีมีเยอะเลยซื้อมาเยอะก็เลยจะให้น้องเลือกว่า
ป๊อปด้วย
คือ
จะเอาตัวไหนเล่นเซอร์ไพรส์
คือพูดได้ว่าทีมนี้มีเซอร์ไพรส์
อ่า
มันมันจะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะเซอร์ไพรส์มาบอกเขาก่อนมันจะเซอร์ไพรส์
ตลอด
ไม่บอกบอกอยู่ว่าเซอร์ไพรส์แต่ไม่รู้ไงว่าอะไรไง
โอ้
แค่ผมใส่เมื่อเช้าผมก็สับขาหลอกแล้วบางคนก็ตีความไปเป็นบิ๊กเป็นนู่นเป็นนี่ไปละเอาเป็นอะไรก็ว่าไป
อ่า
วันนี้
ครับ
อ่ะพูดแค่นี้แหละเนาะ
ว้า
เดี๋ยวจะบอกหมด
วเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุกปิดห้องนุกล็อกห้องเลยนะ
ก่อน ขอขอขอเซลล์ก่อนรูปหนึ่ง
พอทำไม
อ๋อได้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 
ขอเซลล์รูปหนึ่ง
นะครับไป
แป๊บนึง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 
ตรงไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามุมหล่อๆเลย เป็นมุมกล้องอะถ่ายพี่
กล้อง
โอเคโอเค โอเค เจอกันเจอกันเจอกัน
ครับพี่
ที่อื่นเนาะ
เดี๋ยวครับพี่
เออเอฟ
โอ้
ซี ผม
เข้ามาในห้องโอ๊ยเข้ามาเข้ามา
โอ้ทารุณกรรมผมครับ
โอเคครับ ห้องไหน
โอ้ย
ทุกคนดูนี่นะ ทุกคนดูนี่นะทุกคน ทุกคนดูนี่นะ
เฮ้ย
ไปนั่งกิน
เฮ้ยปล่อยไว้
เราเป็นเพื่อนกันคุณกลัวอะไร
ปล่อยไว้
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เผื่อเผื่อมีคนเผื่อมีคนจะได้มาช่วยเหลือผมได้
เอ้ ย นี่นะทุกคน
คนจะได้มาช่วยเหลือผมได้
ป๊อป ผมก็แค่มานั่งคุยเล่นกับคุณเฉย
คุณมีอะไรคุย
คือคิดถึง คิดถึงแฟนไม่ได้ได้ไง อ๋อ เยอะโตไหม
มันดีวะ
รู้ไหมว่าเราอยู่ห้องใกล้กันเลย
ว่าไง
ใจคอไม่ดี ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้อง ที่พูดได้ว่าเป็นห้องที่ ปลายปลายเขาก็จะนอนในคืนนี้นะครับ ผมก็เป็นนักข่าวที่มาสืบเสาะหาเรื่องราวข่าวสารนะครับสำหรับเกี่ยวกับตัวปลายปลายนะฮะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับผมทุกคนเลยนะครับ อันนี้
เมื่อ ต้องส่งให้มันแล้วนะครับ
เอ้ยพอดีว่าพี่อบเชยแกอาบน้ำนานอยู่นะผมว่าจะมาอาบอยู่ห้องคุณได้ไหม
เขาอยากให้คุณเข้าไปอาบด้วยหรือเปล่าพี่ผมช่วยนะ
เศร้าๆ
เมื่อกี้น้องแต่มาขอยาพารานะเนี่ยแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เขาโทรหาผมครับ
อืม
แล้วไลฟ์สดผมเกือบเกือบค้างครับเมื่อกี้
แก้มค้างเลย
เกือบค้าง อันนี้ก็นะครับน้อยหนานะครับเป็นเป็นผลไม้ที่นุกชอบมาก นี่ครับ ป้าชอบไหมน้อยหนา ไม่เล่นด้วยเหรอ อ่ะอะไรผ่านไปแล้วเขาไม่เล่นด้วยแล้ว อันนี้ก็เป็นแตงโมนะครับ
อืม
เจอรี่ ขอบคุณแม่น้ำครับ แม่รู้ไหมคุณแม่น้ำสามแม่มาครบแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยนะครับ นี่อันนี้อร่อยนะ เฮ้ยขอบคุณ จะคุณชนิดานะครับผม อ่านได้แค่นี้นะครับ <laughs> มันยาวหมดเว้ย นะครับก็ สวัสดีสวัสดีนะครับ
วันนี้วันนี้ที่ใครใครได้ได้เข้าไปดูในไลฟ์สดของชายคาจะได้ดูเซอร์ไพรส์เลยนะครับ
บอ
อืม มีไฮไลท์เด็ดครับวันนี้
อืม เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อืม
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็หน้าตานุกก็จะหวานสักหน่อยนะครับ
กดเลย
หน้าตานุกก็จะหวานสักหน่อยนะครับ ก็กินข้าวคำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
ฮะ
<laughs>
นี่นี่คุณยังมาทำผมเลยเหรอ เดี๋ยวเวท
โอ้ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
สวับสวับ
ผมผมรู้สึกว่าผมไปอยู่ห้องเมื่อกี้ คุณไป ผมไปอยู่ห้องกับพี่อบเชยเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าห้องมันไม่ค่อยสะอาดผมแพ้ฝุ่นไหม
อืมห้องก็พี่หยกเชิญมาอยู่ห้องนี้ผมก็ไปห้องนู้น
แต่ห้องนี้ <laughs> โอ้ยคุณคุณหยกครับผม ผมรู้สึกว่ามันห้องนั้นผมน่าจะอยู่ไม่ได้หรอก
ทำไม
ผมมาขอนอนข้างล่างได้ไหมนอนตรงเนี้ยได้ก็ได้ผมนอนใต้เตียงก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย
ไปนอนห้องพี่ป๊อปไหมล่ะ
พี่ป้อมมีพี่เข้มนอนเนี่ย
อ๋อก็นี่ไงก็ให้พี่เข้มมา
ผมขอนอนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวคุณนอนข้างบนผมนอนตรงนี้
ไม่ไม่ไม่
เอาแล้วผมสัญญาผมจะไม่ทำอะไรหรอก
ไม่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 
ไหนคุณบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไง
ไม่ได้
ถ้าเป็นเพื่อนกันคุณก็ต้องไม่คิดอะไร
ตอนเป็นเพื่อนรอบก่อนกูก็ไม่ได้นอนนะ รอบไหนกูก็ไม่ได้นอน
<laughs> คุณคิดดูดีๆคุณเคยหอบผ้าหอบผ่อนไปนอนกับผมหรือเปล่า
อ๋อ สมัยตอนนั้นก็
<laughs> อ่าเอาพูดสิ
สมัยตอนนั้นก็ เป็นชั่วโมงที่ เราเศร้าไงตอนนั้นอืม
อ่าแล้วคุณคุณไปนอนกับใครอ่ะ
ก็มันมีที่ว่างอยู่ห้องเดียวหรือเปล่า
<laughs>
ที่ที่ตอนนั้นขนมต้มเขาออกย้ายออก
อ่าแล้วคุณก็เลย
ไม่ไปอยู่
ไปเคาะประตูให้ใครเปิด
ให้คุณเปิด
<laughs> คุณทีแรกคุณก็ไม่กล้าเคาะประตูเนาะกลัวคนรู้ก็เลยทักแชทมาเปิดประตูให้หน่อย
ไม่ใช่ตอน ตอนนั้นคือมันดึกแล้วไงผมก็ไม่ได้ไปเคาะอืม
อ๋อ แล้วคุณก็ไปนอน
อืม
ห้องเดียวกันกับผมเลย
ก็มันแบ่งครึ่งเป็นที่ขนมต้มนอนเป็นเตียงอาหาร
อ๋อ อืมเนาะก็ถือว่าเราเคยนอนด้วยกันแล้วแหละอ่ะทีนี้ผมก็คือวันนี้ผมจะนอนข้างล่าง เพราะท้องนั้นผมแพ้ฝุ่นโอ้ อัชชู คุณกินไปก็กินไปนะ ผมให้เขาเห็นหน้าผมก็ได้ ก็อย่างที่ลุงพูดนั่นแหละครับทุกคน ก็ มันมีครั้งหนึ่งแหละ
ทำไมคุณถึงมากิน ผลไม้ของห้องผมเนี่ย
<laughs> ก็อยากกินของแฟนมันจะเป็นไร
ของคุณไม่มีเหรอ
อยากกินของแฟน
ไม่ใช่ของพี่เขา
ไม่ใช่อะไร
ถ้าของพี่เขา
อ๋อก็นึกว่าไม่ใช่แฟนแต่แต่ไม่ไม่ใช่นี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ผลไม้ของพี่เขา
ไม่ใช่ของคุณด้วยไม่ใช่ของคุณด้วย
ไหนเขาว่าไปเขาว่าไปสวยนะ
ใครบอก
อืมไม่ผม คิดว่าตัวเองสวยไหม
รอ
อะไรนะ
รอ
แต่ก่อน ตอนผมอ่าเป็นเพื่อนคุณแรกๆผมก็ว่าคุณหล่ออยู่นะ แต่ไปมาคุณก็สวยขึ้น
มีคนมีคนเคยไปดูไลฟ์สดตัวที่ตอนนั้นเราไปถ่ายเพลงของแก๊ปเพที่เห็นดีวะ ที่ผมลงจากรถมาแล้วคุณบอกว่า
เออ
บอกท่อมบลออะไรอย่างวะ อย่างวะลงแล้ว
ลงจากรถตอนไหนวะ
รถมอเตอร์ไซค์ตอนนั้น
อืม ครับ นุกก็เลยเริ่มที่จะ รักเขาในตอนนั้น เคยพูดได้ว่าเป็นเป็นเป็นรักครั้งแรกที่เป็นรักที่แปลกใหม่
ปวดคุณลง
ฮะคุณคุณกินไปก่อนไปมันจะไม่ต้องพูดหรอก กินไปก่อน เอางี้ไปเขาก็นั่งเขินมันอะไรเนี่ยทำไมมันอย่างงี้วะ ขมจัง
แล้วทำไมคุณต้องมาวางไว้ มันก็จะเปื้อน
อะไรนะ
แล้วทำไมต้องมาวางไว้ใส่ฝาอย่างนั้น
วางอะไร
เนี่ย กินเสร็จคุณก็ห่อกลับห้องด้วย
โอ้มันขม
โอ้โหเรื่องคุณ
คุณทำให้แฟนแค่นี้ไม่ได้หรือไง
ใครเป็นแฟนคุณ
คุณไง
ไม่ใช่
แล้ว ทำไมน่ารักจังเลยวะ
เอาไปทิ้งแล้วนี่ยับออกไป
โอ้ฟังได้ฟังได้
หมดแล้ว ชีวิตอืม
ทำไมห้องคุณไม่มีถังขยงขยะเลยวะ คุณคิดว่าถ้าผมโยนเข้าโยนตรงเนี้ยมันจะเข้าถังขยะไหม
อย่าไปดูมันจะเปื้อน
โอ้
เกือบไม่เข้า
เขาเสือมา
เกือบไม่เข้า
นี่แหละเป็นแฟนไปไปมันก็ต้องเก่งธรรมดาแหละ
เก่งอะไรเช็ดแป้นนั่นน่ะคุณเช็ดแป้นเมื่อกี้
ไปแล้วเก่งอะไรแต่แต่เขาไม่พูดว่าไม่ใช่แฟนเขาไม่พูดนะเก่งเก่งอะไรคุณวันนี้จะตอนไหน
ผมปฏิเสธไปแล้ว ตอนแรกไง
เรา อืมจะมาลองกระโดดเล่นเตียงไปดูนะครับ
ออกไปออกไปอย่ามากระโดด
<laughs> ว่ามันจะนิ่มไหม
อย่า
อย่าให้เขารู้ไม่ได้กระโดดแรงหรอก
โอ้
เออจะนอนเตียงแฟนด้วย
คุณลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ กระโดดอะไร
เฮ้ยแต่เตียงคุณทำไมมันอุ่นจังเลยวะ
อุ่นสิคุณห่มผ้า
เออ ผมรู้แล้วแหละว่าผมจะนอนไหนวันเนี้ย
หนีหนีหนี น้ำอยู่ไหนวะ
พี่โอเชยบอกแล้วผมบอกพี่โอเชยแล้วว่าผมจะมานอนอาจจะนอนนี่
พี่อบเชยอ่อนน้ำอยู่
อาบน้ำอะไรแกนั่งกับพี่เขานี่แหละ
ไป ไป ชีวิต
โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยวะเตียงก็นุ่มด้วย ทุกคนดูนี่นะ
มันคิดว่าประเทศเราบนตาหักแล้วนะ
โอ้ตอนนี้ก็
เป็นหยังคือว่าเอาแบตออกเนาะ
ฮะ
เลย
เอาไปออกแล้วผมมันจะเสือกซึ่ง เราอยู่ห้องคนที่เรารักนะครับ
คุณออกไปได้แล้วไป
โอ้โอ้โอ้เจ็บหัว
มันยาตัวโกง
ต้องนอนพักก่อนวะ
พี่อ๊อฟครับพี่อ๊อฟเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกพี่อ๊อฟมาจูมพิษ
ต้องนอนพักก่อน
ขอบคุณช้างครับ ไม่ต้องส่งให้แล้วนะครับ
ไปใส่
พี่อ๊อฟครับ
เข้ามาเข้ามา เข้ามา โอ้
มันยาตัวโกงเอ้ยเงินเงินเฮีย
จุมพิษ
เงินเฮียหน่อยครับบาทหนึ่ง
เราก็ใช้กระเป๋าเดียวกันเหมือนเดิมเนี่ย
ที่กระเป๋าเดียวกันเลย
เราจะมาขอบคุณตรงนี้นะครับเราก็จะนอนไปเลย
ลุก หนีแม่ โอ้ยชีวิตต้องมาพบเอียงเลย หนีแม่
โอ้สบายจังเลยว่าห้องนี้ไหม
นี่นี่นี่ของเพื่อนเบิร์ด
มันเป็นห้องที่เราใฝ่ฝันไว้ตั้งแต่เราเป็นเด็กนะ เออจะไม่ได้มาอยู่กับคนที่เรารักแล้วก็เป็นทอมด้วย
นี่แม่
<laughs> ขอบคุณครับคุณคุณคุณทิวาด้วยนะครับผมสำหรับกีตาร์นะ
สงสารตัวเองเลย
<laughs> ยังขอ
สงสารตัวเองจังเลย
คุณพูดอะไรนะคุณหันมาพูดใหม่ดิ
ผมสงสารตัวเองเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ทำไมถึงสงสารตัวเองอะ
ไม่รู้ต้องแต่ละวันต้องพบเจออะไร
แต่ในใจคุณจริงๆคุณก็บอกว่ารักนะ
ผมก็สงสารตัวเองอยู่นี่นะเห็นไหม
โอ้ขาใหญ่จังเลย
เรื่องพูด
ไปไปเป็นแม่สีเรือนนะเก็บกินแล้วก็เก็บของเก็บอะไรเข้าตู้เย็นบ้างไป
แตะตัวเองก่อน
โอ้ แม่สีเรือนนะ แม่สีเรือน อืม อันนี้คือถ้าได้กลับไปบ้านนี่คือสบายทั้งชาตินะครับ
นี่นี่
ไม่ว่าจะเป็นการทอดไข่นะครับไม่นะครับ <laughs> คุณเปิดประตูทำไมเนี่ย ความความยานความยานนะมากลับปิดประตู คุณเปิดประตูทำไม
คุณรีบออกไปเถอะ คุณหนีไปได้แล้ว
คุณลองพูดหวานๆให้ผมหนีสิ
อืม
ว่าไป <laughs> คุณบอกว่าหวานว่าไป
เอื่นใครว่ามองไม่ไป
ต้องต้องพูดหวานๆพูดเพราะๆคุณนุกขา
คุณกรุณาเดินออกไปได้แล้ว คุณนุก
ออกจากห้อง
ออกไป
ไปหน่อยได้ไหมคะต้องว่าอย่างนี้ไม่
ออกไปตอนนี้ ออกไป
คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นมันจะเกิดการมันจะทะเลาะวิวาทมันจะบล็อก
เหรอ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
พูดให้มันน่ารักแล้วผมไปเลย
ผมกำลังทำให้มันถูกบล็อกอยู่นะ
หนีเด้อหนีเด้อ <laughs> ทุกคนคิดว่าถ้าผมไปปิดไฟมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทุกคนคิดว่าถ้าผมลุกขึ้นไปปิดไฟแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
<laughs> บอกดีๆมันมวน
นี่ดู
บอกมันมวนก่อน
อืม
นุกไปห้องนุกหน่อยได้ไหม
ผมนอนมาผมยังไม่ได้เอาผ้าปูขึ้นแบบนี้เลยนะ คุณทำไมถึงมา
<laughs> วันนี้ วันนี้คุณก็ได้เอาผ้าปูขึ้นอยู่แล้วแหละคุณปาย
มาฮือขึ้นอย่างนี้
เอาเอาคุณถ่ายผมมาผมจะเอาผ้าปูจัดให้คุณดีๆ นี่นะครับดูไว้นะครับใครที่ได้นุกธนดล ไปเป็นสามีนะครับ ก็จะดีอย่างนี้แหละ นอนแล้วก็รู้จัก จัดให้แฟนนะครับ นี่ ก็ตามสไตล์นะครับ ปลายๆก็เขาคงอาจจะโชคดีอยู่แหละที่ได้นุกธนดลไปเป็นแฟนนะครับ
ดีเลย คุณก็ต้องเก็บอยู่อย่างนี้อยู่แล้วไหมเพราะว่าคุณเป็นคนฮือขึ้นเมื่อกี้
นี่เหรอ
อืม
นี่นะครับเก็บไว้แล้วนะอ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ด้วยโทรศัพท์ด้วยเก็บไว้ดีๆให้มันเป็นระเบียบนะครับ นี่
ไป เชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างห้องน้ำก่อน
นี้ <laughs> พระน้ำอะไร
ล้างห้องน้ำก่อน
คุณเชิญออกไปได้แล้ว
นี่ไง นี่ไงต้องเก็บดีๆนะคะเข้าใจไหมคะเก็บเรียงไว้ดีๆนี่อย่างนี้ ไว้ดีๆนั่นอีกแล้ว
ทำไมเดินมาก็ขึ้นเตียง อะไร
กระเป๋านะคะ
ทำไม
ไปวางไว้ดีๆนี่เอาไว้ตรงตู้เสื้อผ้า นี่นะคะ
ยิบใส่กันอยากวันนี้พื้นที่หน่อยวันนี้
น่ะ
อะไร
เอาอีกแล้ว
อะไร
พวกกระเป๋านะคะเก็บไว้เลย นาฬิกาก็ถอดไว้มั่วซั่วไปหมดแล้ว
เอาไหม
นี่กระเป๋านะคะกระเป๋าก็เอามาวางไว้ด้วยกันให้มันเป็น
เอามันเฮียมันเนี่ย
ที่ทางเดียวกัน อันนี้ก็เอาวางไว้นะครับกับโทรศัพท์นะนาฬิกาด้วย
เอาไหม
นี่วางไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เออ
อืม
แล้วคุณก็เดินออกไปได้แล้ว
เอาเดี๋ยวแล้วก็ อันนี้ วางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะนี่เนี่ยอย่างขยะเนี้ยคุณต้องเอาทิ้งนะ
อืมเอาทิ้ง
แล้วมันเดี๋ยวมดขึ้นมันก็จะมากัดคุณอีก นี่นะวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยน้ำเหมือนกัน เอาเนี่ย
อะไร
อันนี้ก็พวกแป้งพวกอะไรคุณก็รู้จักเอาคุณซื้อมาแล้วเนี่ย อันนี้มันควรที่จะอยู่ไหน
ทำไม ห้องน้ำ
ค่ะในห้องน้ำนะคะ อยู่ในห้องน้ำ
แล้วทำไมก็ผมยังไม่ได้อาบน้ำไง
ในห้องน้ำนะคะ
เนียนเขาอะ
อันนี้อันนี้ควรจะอยู่ไหนคะ หน้ากระจกหน้ากระจกค่ะหน้ากระจกนะคะ
ว่างอยู่ เนาะ
นี่นะคะ
อ่ะไป เดินออกไปเอ้าเอ้า
เอ้าเตียงโลกเองเลย โอ้ย
มันยาตกง
เตียงมันรกจังเลยวะ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
เฮ้ย
มา
เอ้า
หมอนตก
คุณเป็นคนจับมาไว้เมื่อกี้
มันไม่มันหมอนตกไง
ไป เดินตรงไปอย่างเดียวเลยไม่จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรตก
นี่ไง
ไป
นี่ไง
เชิญประตู
นี่ไงคุณดูเก้าอี้สิ
ทำไมมันก็ตั้งอยู่ดี
มันหันแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยต้องจัดแบบนี้
โอ้ย
นี่ การมันจะได้นั่งกินข้าวแบบหันมองหน้ามองตากัน
อ่ะออกออก
ขยะก็รู้จักเอาไปทิ้ง นี่ ถังขยะก็มีก็ไปทิ้งบ้าง
โอ้ยชีวิต ไป
นี่ไง
อะไร
ใส่รองเท้าเข้ามาใช่ไหม
เออ
ดูสิขี้ฝุ่นเต็มเลยเนี่ย
ทำไม ทำไม
ต้องถอดเสื้อเช็ดแล้วเนี่ย
โอ้ยกูไปก่อน ออกไป โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกลากันก่อน
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาได้รับชมความบนหัวของเขานะครับ ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าแต่ละวันผมจะปวดหัวมากแค่ไหนนะครับ ก็
อันนั้นอะไรวะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนั้นอะไรนะ
อะไร
ไปแล้วนะ
หัว
ก็นะครับทุกคน นะครับทุกคนก็สุดยอดมากนะครับ เราก็ไปจัดการเขาเรียบร้อยแล้วทำไมมาห้องแล้วมันอึมครึมเลยวะเหมือนห้องเขาเลยวะ
อืม ได้ทุกที่แต่ยกเว้นโรงแรมครับผม
อืม สบายใจจัง
โอ้อยู่ที่พักไม่ได้เลย
เออน่ารักน่ารักนะครับปลายปลายเป็นคนที่น่ารัก
ใช่
ลูกกระมักหยอกมูสิแหละ
โอ้ น่าจะประมาณบ่ายสามครับ
ขอบคุณครับขอบคุณโอ้ขอบคุณช้างด้วยนะครับอันนี้พูดได้ว่าเป็นรางวัลใช่ไหมเนี่ย
อ่า ประมาณบ่ายสามถึงบ่ายห้าโมงเย็น
ขอบคุณคุณดากอนจาด้วยนะครับดากอนจาด้วยนะครับ
เออ
อันนี้เปรียบเสมือน
ใช่ประมาณนี้แหละประมาณนะ
รางวัลเนาะ ที่ไปอดอัวเขาเหรอ
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณคุณจิ๊บด้วยนะครับกีตาร์กีตาร์กีตาร์
ครับผม จ้าจ้าจ้า ครับสวัสดีครับ
ดูไปยิ้มไป นี่คุณนี่คุณอะไรเนี่ยคุณเจน ซีซิต
หึ
คุณเจนซี คุณเจนซีซิต เฮ้ย คุณชุติวันใช่ไหมเมื่อกี้ นุกจำได้อยู่นะ ขอบคุณกีตาร์ครับจากคุณมินจากพี่มินิมิเกิลนะครับผม ขอบคุณยิมมี่ยิมมี่หรือยิมมี่คุณคุณคุณ เอ็น พี นะครับ ขอบคุณ คุณหมูบูมนะครับ <coughs> โอ้รางวัลข่อยบักหลายเลยบาย ข่อยไปหาใบปลายมาหัน <laughs> ข่อยไปทำความสะอาดห้องให้ผู้สาว
โอ้
เขากินเขาวแล้วก็บ่เก็บบ่หยังเตียงกับสกปรก นะครับวันนี้ก็เจอกันนะครับอยู่ ชายคาพักกาย นะครับ ได้ดูแล้วหายเหนื่อยนุกกระไปน่ารักมากขอบคุณครับ จมหลาย หลาตาหากขอบคุณครับผม <coughs> ขอบคุณคุณ จิมมี่ยิม มี่มี่ <laughs> ขอบคุณ คุณคุณตุ๊กด้วยนะครับผมขอบคุณคุณ มิวด้วยนะครับเฮ้ยมิวหรือเปล่าวะ ขอบคุณพี่เจนนี่นะครับ <coughs> ขอบคุณคุณ เอมมี่ ลันลาหรือเปล่าเมื่อกี้ เล่นกี่โมงนุกกระปายขึ้นเที่ยงคืนนะครับ <coughs> แต่ว่าก็จะไปร้านก่อนอยู่ไปร้านประมาณห้าทุ่มนะครับ ก็สักหน่อยก็จะอู้ลืมชาร์จอันนี้ไว้ตัวนี้ไหม ลืมชาร์จไว้แป๊บนึงเด้อ มองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรให้เธอมากมาย ฉันยอมถวาย ให้เธอคน เดียว ฟินอ่ะว่าสัน ตรงที่หัวใจจะได้ ไหม มองให้ลึก อ่ะ <coughs> เอาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวนุกก็จะนะครับนอนแกะเพลงสักหน่อยสักนิดสักหน่อยนะครับผม ก็วันนี้ใครที่ไปชายคาก็เจอกันนะครับ ขอบคุณคุณจิ๊บด้วยนะครับ ไม่เสียใจเลยที่ตาม โอ้ คุณชุติวันไหมวะเมื่อกี้ ขอบคุณ <coughs> คุณฝนด้วยนะครับ เจอในไลฟ์สดโอเคครับเจอกันในไลฟ์สดครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรก็ มารอดูกัน นะครับเดี๋ยวก็มารอดูกันโอ้ขอบคุณพี่ดาวก้อนจ๋าด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ครับขอบคุณครับ ช้างน้อยช้างน้อย คุณกีตาร์จากคุณพี่การ์ตูนด้วยนะครับ ขอบคุณ ไอตัวหมวกจากพี่เจนนี่ด้วยนะครับ เราดูในไลฟ์เห็นเราไหม เออเห็นเห็นเออเห็นทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่า มันมันเลื่อนไปเลยหนูอ่านมาท่านนะ โอ้พี่ลานีด้วยนะครับ พี่นุกเรียกชื่อ กอยหน่อยจ้ะสวัสดีคุณกอยครับ พักผ่อนนะนะมาพักผ่อนบ้างนะน้องนุกขอบคุณครับ ขอบคุณ พัดคุณพัชชาเหรอ <coughs> มาพังงาไหมพรุ่งนี้เราจะไปไหนนะพี่พี่พี่อบ ระยอง
ระยอง
พรุ่งนี้เจอกันระยองนะครับ
เฟนเฟกระยอง
อะไรนะ
เฟนเฟก
เฟนเฟกระยองนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับผม น่าจะเป็นเป็นพับหรือเป็นลานนางชิ่วเนี่ยเนาะคิดว่านะครับ แต่วันนี้ชายคาพักกายคือใหญ่มาก นะครับใหญ่มากกว้างมาก ครับโอเคนะนุกไปซ้อมเพลงก่อนนะนะครับ เพื่อที่จะไปร้องในคอนเสิร์ต วันนี้ด้วยต่อต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เป็นจอยๆดูเอาผมขึ้นว่า นี่มัน เบิ่งดูหมดอ่ะ โอ้ขอบคุณช้างจากพี่ซอฟนะครับ ขอบคุณช้างจากพี่ซอฟนะครับ อีฟ คุณอีฟใช่ไหมเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะวันนี้ก็เจอกันในไลฟ์สดโอ้ ชุติคุณชุติวันนะครับผมใช่ไหมหรือเปล่านะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม